พี่น้อง คันเฮาย่างย่างไปนี่ เฮาไปเห็นปูนามันย่างมานี่ เฮาสิบอกลูกหลานเฮาได้บ่ว่าปูเนี่ย เขาเอิ้นว่าปูตัวผู้หรือว่าปูตัวเมีย เจ้ามีวิธีบอกจั่งใด มาตามไปเบิ่งเลย เฮาสิเบิ่งวิธีการบอกเด็กน้อยให้เด็กน้อยได้จำได้ค่ะ มันมีหลายอย่างจ้า แต่คันขี้คร้านเว้าขี้คร้านปากให้หลานฟัง ก็เอาคลิปนี้ให้เขาเบิ่งไปเลยจ้า ว่านี่เด้อวิธีการเบิ่งปูว่านี่เป็นไปเห็นแล้วบอกได้เลยว่านี่ปูตัวผู้หรือว่าปูตัวแม่นั่นเองจ้า
มาทางนี้ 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 เออ มาทางนี้ เออ เนี่ย น่ารักมากอ่ะ ปูตัวนี้น่ารักมาก <laughs> ไหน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  <laughs> ไหนดูซิ ไหนผู้หญิงผู้ชาย นี่เวลาจับจับข้างนี้ จับข้างนี้ ชู เออ มาแล้ว ชูมาแล้ว ได้แล้ว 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 นี่จ้า นี่จ้า นี่จ้า
วิธีเบิ่งอันดับแรกนั่นก็คือเบิ่งที่ก้ามของปูจ้า ปูที่มีก้ามใหญ่ๆจั่งซี้เบิ่งออกเลยจ้า ชูให้เฮาเบิ่งตลอด เขาเอิ้นว่าปูตัวผู้จ้า เบิ่งอันดับต่อไป เจ้าก็ต้องบอกหลานว่าพลิกท้องมันขึ้น เอาท้องมันขึ้น เบิ่งตรงท้องมัน ถ้ามันเป็นลักษณะเหมือนกันกับอ่าเดือยแบบนี้ นั่นแสดงว่ามันเป็นกะปูตัวผู้นั่นเอง เนี่ยบอกให้หลานพลิกขึ้นก็สิเป็นจั่งซี้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยแค่สองวิธีเท่านั้นเด้ที่สิเบิ่ง วิธีที่สาม ถ้าเขาแกะฝากับกระดองออกจากกันแล้ว เบิ่งได้บ่ว่าตัวใดตัวผู้ตัวเมีย เฮาก็เบิ่งได้จ้า มันบ่ได้ยากดอก ก็เบิ่งคือเก่าหั้นแหละ เบิ่งฝาทั้งหลัง ทั้ง ทั้งท้องมันแนวนี้ แล้วก็เบิ่ง เบิ่งก้าม อ่ะ เบิ่ง และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้ามันหลุดแม่นบ่ ก้ามมันหลุด ตรงที่เป็นหน้าท้องมันน่ะ มันบ่ได้เห็น เฮาก็เบิ่งมันปูติล่ะ ตัวเมียมันสิมีสีเหลือง มีไขมันของปูน่ะอยู่ในท้อง เออ เจ้าอยากสิกินมันปูแซ่บๆแม่นบ่ เจ้าก็เลือกเอาตัวแม่ อ่า เจ้าก็เบิ่งนั่นแหละ เบิ่งมันปูเด้อ สีเหลืองๆค่ะ นั่นล่ะค่ะ คือวิธีการเบิ่งสามวิธีการบอกให้ ส่วนวิธีการจับปู อยากเบิ่งตา ให้สอนหลานว่า จับทั้งหลังจ้า แล้วก็เอาขึ้นมาเบิ่งเนี่ย ให้เบิ่งตาปู หลานก็สิได้เห็น แต่อย่าเฮ็ดให้เขาแฮงหลายล่ะ ถ้าเจ้าเฮ็ดเอา คันเด็กน้อยเฮ็ดเขาแฮงๆ มันสิเป็นหยัง เขาก็เจ็บแหล้วเนาะ มันก็เป็นธรรมดา อ่า นี่ล่ะค่ะ บ่ได้แกะท้องปูให้เบิ่งดอกเด้อ บ่หาญก็สิปล่อยเขา เพราะว่าสังเกตเบิ่งเธอน่าสิมาผู้เดียวค่ะ ก็เลยปล่อยเธอกลับบ้านดีกว่า เธอสิได้ อ่า เขาเอิ้นว่าไปหาครอบครัวของเธอต่อไปนั่นเองจ้า เอามาฝากทุกคนค่ะ